สวัสดีค่ะทุกคนคะพบกับอาจารย์อีกครั้งนะคะในช่อง DIY by Lin ค่ะ ในช่องนี้ที่จะพาเพื่อนๆนะคะถักไปพร้อมๆกันในสิ่งที่พวกเราอยากจะถักกันนะคะ ในวิดีโอนี้เพื่อนๆเห็นนะคะว่าก็จะมีไหมนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะก็จะมี3สีนะคะไหมตัวนี้เราจะเรียกว่าเรยอนนะคะโดยที่อาจารย์ เอามาถักเป็นกระเป๋า นะคะแพทเทิร์นของอัญญานะคะ ตัวเรยอนตัวนี้นะคะก็จะเป็นเรยอนที่นะคะไม่ตีเกลียวนะคะ เป็นเรยอนนะคะไม่ตีเกลียวนะคะ ก็จะเป็นเส้น18นะคะ ก็จะเป็นเรยอนเส้น18อาจารย์จะเอามาถักเป็นกระเป๋า นะพอมาเป็นกระเป๋านั้นนะเส้น18เขาจะเบาเขาจะบางไปนิดอาจารย์ก็จะเอา2เส้นมารวมกัน นะคะมันก็จะเป็นขนาดไซส์นะคะใหญ่ขึ้นนิดนึงนะคะ ตรงนี้ โดยอาจารย์เอามารวมกันนะคะตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะตัวนี้จะเป็นเรยอนนะคะสีขาว นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เรยอนเหมือนกันนะคะ สี แดงซึ่งเป็นสีที่แดงเข้มนะคะสีแดงเข้มก็จะเป็นเส้น18เหมือนกันนะคะ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้น18เหมือนกัน อาจารย์ก็มาถักเป็นเส้นคู่นะคะ นะเป็นเส้นคู่ ลักษณะของด้ายถักเรยอนนะคะเขาจะมีความนุ่ม แล้วก็ความวาว นะคะ ความวาวก็คือความ เล่นกับ ไฟเล่นกับแสงเขาจะมีความ สวยนะคะเขาจะมีความเงา นะคะตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นเรยอนแฟนซี นะเรยอนแฟนซีที่อาจารย์เอามาถักเสื้อ นะคะ หลายๆตัวตัวนี้จะเป็นนะคะแฟนซีในแฟนซีนี้ร้านเขาจะทำเส้นขนาด20นะเส้นขนาด20แต่อาจารย์ก็จะเอามา เบิ้ลใส่กันเพราะเขาดูเส้นมันบางนิดหนึ่ง นะคะตัวนี้จะเป็นตัว เรยอนนะคะ อาจารย์บอกนะคะว่าไหมหลายๆชนิดนะคะเราสามารถที่จะเอามาประยุกต์ทำชิ้นงาน เกี่ยวกับงานถักโครเชต์ได้ นะคะเรามาประยุกต์ชิ้นงานถักโครเชต์ได้ แล้วแต่เราจะชอบนะคะแล้วแต่เราจะชอบว่าจะมาประยุกต์เป็นแบบไหน นะคะคราวนี้เดี๋ยวมาดูนะคะว่าชิ้นงานทั้งหมดที่อาจารย์ สีทั้งหมดนี้นะคะที่อาจารย์เอามานะคะ อาจารย์จะโชว์ อาจารย์แต่งลายยังไงนะคะ ก็คือนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่คือ อาจารย์ถักมาเรียบร้อยแล้วนะคะความยาวความกว้างนะคะจะเป็นจัตุรัสนะคะอาจารย์วัดได้นะคะ8นิ้วครึ่งนะคะประมาณ8นิ้วครึ่งนี่คือตัวชิ้นงานนะคะ อาจารย์ทำได้2ชิ้นแล้วนะคะ นี่คือ2ชิ้นงานนี่ด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะก็ลูกค้านะคะ สั่งสีมาคืออยากได้2สีขาวกับสีแดงนะคะ อาจารย์ก็เลยใช้นะคะการสลับสี นะคะอย่างเช่นตัวนี้จะเป็นนะคะแฟนซีเขาจะเป็นสีแดงอมส้มนะคะผสมกับสีขาวตัวนี้จะเป็นสีงาช้างนะคะสีขาวงาช้าง นะอาจารย์ก็มาตัดขึ้นทำเป็นตัว ชิ้นงานนะคะปกติในแบบแพทเทิร์นที่อาจารย์พาทำนะคะ ตัวใหม่ตัวนั้นก็จะเป็น ด้ายฝ้ายนะคะไหมฝ้ายอาจารย์จะทำทั้งหมด15แถวนะคะจากจุดกึ่งกลางตรงนี้ขึ้นไปทั้งหมดนับนะคะจะได้15แถว นะคะ15แถวเขาจะได้อยู่ได้8นิ้วน้ำหนักมือนะคะแต่ตัวนี้นะคะอาจารย์ใช้ เลยอน18ความ ขนาด18ใช้2เส้นเขาจะเหมือนกับไหมพรมนะคะเขาจะเหมือนกับไหมพรม เขาจะมีความนุ่มนะคะเหมือนกับไหมพรมแล้วก็ยืดหยุ่นสวยนะคะตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ นะคะ ตรงนี้อาจารย์ใช้นะคะทั้งหมด14แถวนะคะ14แถวก็ยังได้ประมาณ8นิ้วครึ่งนะคะใบนี้จะนะคะใบนี้จะใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้เอามาให้เพื่อนๆดูสี นะคะคงจะเป็น เหมือนที่อาจารย์อธิบายว่าการประกอบสีขึ้นกับ เราเองนะคะขึ้นกับเราเองเราว่าเราจะใช้ วงในการประกอบยังไงที่ให้ออกมาเป็นมิตินะอย่างเพื่อนๆอาจจะเห็นนะคะอาจารย์เอาสีขาวเข้ามาตีกรอบตรงนี้แล้วก็เล่นตรงนี้เขาจะเหมือนเป็นจุดศูนย์กลาง เราจะทำให้เด่นตรงนี้นะคะตรงนี้คือความเด่นเสร็จแล้วเราก็กระจายสีออกมาถามว่าทำไมอาจารย์เอาสีขาวเพราะว่า อาจารย์จะเชื่อมด้วยสีแดงแล้วสายกระเป๋าจะเป็นสีแดงนะคะก็คือเชื่อมกระเป๋า ตัวเชื่อมกระเป๋าเราใช้ได้ไหมสีแดงในการเชื่อมแล้วก็ต่อขึ้นเป็นปากกระเป๋าด้วยสีแดงแล้วก็สายกระเป๋าสีแดงนะคะตรงนี้ก้นกระเป๋าอาจารย์ก็จะ ใช้สีแดงเขาก็จะเน้นนะแต่สีขาวเราใช้เยอะอยู่เป็นตีกรอบของชิ้นงานตีกรอบประกบใส่กันเขาก็จะดูอย่างนี้นะคะ เวลาเราตีกรอบประกบใส่กัน เวลาที่เราจะเย็บต่อกันแล้วเราก็ใช้สีแดงนะคะเป็นตัวเชื่อมนะคะ เราใช้สีแดงเป็นตัวเชื่อม หลังจากนั้นตรงขอบข้างบนนะคะเราก็ใช้สีแดงนะคะตัวนี้ก็จะ สำหรับวัยรุ่นนะคะตัวนี้น้อง ที่สั่งมานะอายุเขาก็อยู่ประมาณ21 20 22นะคะ22 23 ปีเนี่ยอาจารย์ว่านะคะที่สั่งชิ้นงานตัวนี้ก็คงวัยรุ่นเอาไว้ให้ใช้ นะคะสำหรับคลิปนี้อาจารย์มาแนะนำในการประกอบสีใช้สีในการทำกระเป๋าโดยอาจารย์เลือกใช้ไหมนะคะเลือกใช้ไหมหรือว่าด้ายถักเป็นเลยอนประกบคู่นะคะตรงนี้ลอง ดูนะคะว่าชิ้นงานจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวอาจารย์ถักเสร็จประกอบชิ้นงานประกอบเป็นตัวกระเป๋าแล้วก็จะเอามา ให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ